Hello test Hello test test เสียงนะครับท่านผู้ชม ช่องรถไฟไทย เจอกันทุกวันนะครับ อัปเดตการสร้างทางรถไฟ สายเด่นชัยเชียงรายเชียงของ วันนี้วันอาทิตย์สบายสบาย8:30ครับ เราก็มา ทำงานเช็คงานอยู่แถวแถว สถานี ม.พะเยานะครับท่านผู้ชม บริเวณ เนินดินนะเป็นสถานีนะครับ สถานีหน้า มหาวิทยาลัยพะเยา ม.พะเยานะครับ ปรับแบบนะครับท่านผู้ชม ปรับแบบ สะพานรถไฟนะครับ แบบ เนี่ยนะครับ ในเวลาสักครึ่งชั่วโมง 30-40 นาทีประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะไป RB157 กันต่อนะครับ ไปทำ สะพานยกระดับทางข้ามหมู่บ้านแถวแถวจำปาหวายนะครับท่านผู้ชม มันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์สบายสบาย ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ นี่ครับวันอาทิตย์สบายสบาย ทีม เรามี ทีมเสริมอีกนะครับมี ช่างมาเสริมอีก งานเยอะนะครับท่านผู้ชม ครับทีมผมงาน เยอะงานเช็คงานตรวจแล้วก็งาน ไปทำ สะพานทางข้ามด้วย ก็ส่ง ทีมในช่างมาเป็น2ทีมรวมเลยนะครับ ก็ไป ร่วมเช็คด้วยกันนะครับ คลิปนะครับอัปเดตการสร้างทางรถไฟสายเด่นชัยเชียงรายเชียงของ ถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับท่านผู้ชมครับ เป็นกำลังใจให้คนทำคลิป เพียร์1เพียร์2 ฝั่งนี้เป็น สะพานรถไฟนะครับท่านผู้ชม ครับ จะมีสะพานสองฝั่งนะครับ เคยลงไปละ นะครับท่านผู้ชมถามว่าทำไมทำสองฝั่งฝั่งนู้นเป็น ฝั่ง รถยนต์ ฝั่งนี้เป็นฝั่ง รถไฟ นะครับทางเข้าสถานีเป็นสะพานนะครับ ยกระดับ หลายเซนนะครับ 3-4 เซนก็ใช้เวลา 30-40 นาที ครับก็มีเวลาลงคลิปให้ท่านผู้ชมนะครับชมบรรยากาศเช้าๆ ช่วงหน้ามอพะเยา สถาน <coughs> โทษนะครับ <coughs> สถานียัง ไม่เป็นรูปเป็นร่างนะครับท่านผู้ชมนะครับน่าจะเป็นปีหน้าแหละครับ ตอนนี้ก็เร่ง ทำสะพาน ครับ ทำสะพานทำ ทางข้าม เร่งก่อนนะครับ ชมบรรยากาศนะครับใช้เวลาปรับนานนะครับท่านผู้ชมครับนี่ก็ เหล็กมากองรอละนะครับที่จะ ไปเสิร์ฟ ต้นที่เรา ปรับแบบอยู่ครับ ปรับแบบหรือปรับบัตทับ นะครับภาษาช่าง ปรับแบบก่อนเทหัวเสา ปรับเสร็จก็จะ เทลักษณะเนี้ยนะครับท่านผู้ชม ครับ ปรับเสร็จเข้าแบบแล้วก็มาปรับ ตากแบบอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็เริ่มเท ตัวนี้เป็น อพาร์ตเมนต์นะครับอพาร์ตเมนต์จะ แขวนคาน มีเสาสีต้นนะครับ ทำ ข้าวหน้าฝนก็ ช้านะครับท่านผู้ชม ไปเจอกันจำปาหวายนะครับท่านผู้ชมครับอัปเดตกัน ประมาณนี้นะครับวันนี้เรามาปรับแบบ แถว RB 150 หน้า ม.พะเยา นะครับ ลงคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับทุกวัน ครับวันละคลิป บางทีก็2คลิปนะครับ วันนี้เรามี ทีมมาช่วยอีกทีมนึงก็น่าจะ มีเวลาลงคลิปบ้างนะครับ ไปก่อนนะครับท่านผู้ชมนะครับถูกใจก็ไลค์กดแชร์ ให้กำลังใจคนทำคลิป ครับ ก็ เจอกันคลิปต่อไปนะครับ 3,500 Subscribe ขอบพระคุณ เป็นอย่างสูงที่ ท่านผู้ชมเข้ามาติดตามนะครับเพิ่มยอดวิวให้แอดมิน ครับ โชคดีมีเงินใช้สวัสดีครับ